สบายดีเด้อทุกคน สบายดีเด้อ มื้อนี้สาวไลกะได้เล่นสงกรานต์เป็นมื้อที่สองแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มากับหมู่คู่สาวลาวเฮาเนาะทุกคน มาเป็นแก๊งเลยเนาะ มาเล่นแถวสนามหลวงเนาะ มื้อนี้นะ บอกได้เลยว่าคึกคักแฮงเนาะ มีแต่บ่าวลาวสาวลาวทั้งนั้นเลยเนาะทุกคน นี่ มาเล่นนะ เฮาก็กำลังเข้าไป เพราะว่าเขาว่าข้างหน้านี่เขาจัดเป็นดนตรี จัดอีหยังเวทีใหญ่เนาะ เฮาก็สิกำลังสิเดินไปเนาะทุกคน ก่อนอื่นสาวไลก็กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปสาวลาวอุดมไซเนาะทุกคน สาวไลก็ขอฝากทุกคนให้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อ มื้อนี้สิพาทุกคนไปเล่นสงกรานต์อยู่เมืองไทยเนาะทุกคน บอกได้เลยว่าสนุกเฮฮาแน่นอนเนาะ มันตื้อๆ เลยแหละเนาะทุกคน เพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งไปรับชมนำกัน ไปม่วนไปซื่นนำกันเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวไลก็สิพาทุกคนไปรับชมบรรยากาศตามทางเลยเนาะทุกคน นี่ มีแต่สาวๆ งามเนาะทุกคน มาเล่นสงกรานต์ ป๊าด เขาก็แต่งโตแบบเข้าสถานที่แฮงเนาะ แต่ละคนนะ ก็คืองามเนาะ แต่ละคนแต่งโตนะ ป๊าด ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งก็จัดเต็มเลยนะทุกคน มาเด้อ FC ทุกคนเนาะ มาเล่นนำกันเนาะ ไผที่ว่าได้หยุดนะ คือแบบตามทางนี่ก็คือคนหลายแฮง ยังบ่ทันเข้าข้างในเด้ทุกคนน่ะ ข้างกลางทางน่ะก็คือคนหลายแฮงอยู่นี่นะ เป็นจั่งใด ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นแฮง สิไปเจอสถานที่จริงแล้วเด้ ย่างมาจนเมื่อยแล้วเด้
ย่างมาแต่ไกลพุ้นเนาะ ตั้งแต่สถานีรถไฟฟ้า รถ BTS บ่ รถไฟฟ้าน่ะ แม่นนี่ รถหยัง
MRT
MRT เออนะ ไกลขนาด กว่าสิฮอดจุดหม่องเฮาสิไปเล่นน้ำนะทุกคน กะยังยาวเติบ อันนี้ก็เป็นสาวลาวเนอะ สาวสปปลาวเพิ่นก็มาเล่นอยู่กรุงเทพนะทุกคน เพิ่นว่าม่วนแฮงเนาะ มักเล่น เพราะว่าอีกอย่างคนมันหลายเด้ เนี่ยเพิ่นก็ ทางเพิ่นทางสาวไร่ก็พากันตื่นเต้นเนาะทุกคน ตั้งแต่อยู่ห้องพุ่นแหละ ดีใจสิได้ไปเล่นเนาะ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้หิวน้ำมากเลย นะหิวน้ำ ผู้ชมคะ ตอนนี้หิวน้ำมากเลยนะ กินข้าวเชฟได้กินน้ำเลย
<laughs> บางคนก็เล่นมาแล้ว บางคนก็กำลังไปเนาะทุกคน คึกคักนะ ความคึกคักนะ เบิ่งตามทางนี่ก็ โอ้ สุดยอดเลย สนามหลวง สถานที่ใหญ่ คนหลาย เต็มแต่สาวๆ หนุ่มๆ สาวๆ มาเล่นสงกรานต์ มาเลย มาเลย จะถ่าย อันนี้คือบรรยากาศข้างล่างแล้วเนาะทุกคน เพิ่นกำลังเดินมาเนาะ เมื่อกี้เนี่ยก็เป็นสาวลาวเนาะทุกคน มากับสาวไลนั่นแหละนะ
บ่าวลาว มื้อนี้เพิ่นมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเพิ่นว่า
เฮ็ดแบบเต็มที่เลยเนาะ
แม่น เพิ่นกำลังออกมาจากຮູกະປູພີ່น้อง นานๆ ที
จังไหนก็บ่ใช่
ป๊าด เด็กน้อย ກະຄືແຖວນີ້ມັນກະສະດວກສະບາຍອີກຢ່າງໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນສະຖານທີ່ທີ່ເຂົາມັກມາຫຼິ້ນກັນທຸກໆປີເນາະ ກໍຈະມີສະໜາມຫຼວງ ແລ້ວກະຖະໜົນข้าวสารເນາະ ມັນຈະຢູ່ຕິດໆກັນນີ້ລະທຸກຄົນ.
ແລະມາຮອດສະໜາມຫຼວງແລ້ວບາດ.
ນີ້ ມາຮອດແລ້ວພຸ້ນຂ້າງໜ້າເຮົາເນາະ. ປາດ ເວທີໃຫຍ່ເລີຍ ຕາມທີ່ເບິ່ງຂ້າງຫຼັງ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ປາດ ຄົນຫຼາຍແຮງຂ້າງໃນນະ. ມີບໍ່ຫ້ອງນ້ຳ?
ຄັນວ່າຊິຍ່ຽວຊິຊ່ອງມັນ ນ້ຳບໍ່ມີ.
ປາດ ຄຶກຄັກແຮງພີ່ນ້ອງ.
20 บาทเลยจ้า
ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນ. ອັນນີ້ ອັນນີ້ກໍຍັງບໍ່ແມ່ນຂ້າງໃນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຂ້າງນອກອັນນີ້ນະ. ປ້າ ບໍ່ມີຮອດທາງເດີນທຸກຄົນເອີຍ ຄົນຫຼາຍແຮງ. ແຕ່ວ່າເປັນຈັ່ງໃດເຮົາກໍຕ້ອງສູ້ທຸກຄົນ ສູ້ ສູ້ເພື່ອຄວາມມັນເນາະທຸກຄົນ ຄວາມສະໜຸກສະໜານເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືທາງເຂົ້າອີກທາງໜຶ່ງ.
ເຂົ້ານີ້ບໍ່ເຮີ້ຍ? ເຂົ້ານີ້ບໍ່?
ເຂົ້າໄປບໍ່? ເຂົ້າຂ້າງໃນ ເຂົ້າຂ້າງໃນ. ລຸງອິນເດ້ ນັ້ນເດ້ ລຸງອິນຢູ່ນັ້ນ. ຈື່ງ່າຍຢູ່ລຸງອິນນະ ອັນໝວກແດງໆ ເສື້ອແດງໆ ຈື່ຢູ່ດອກ. ແນມໄປທາງໃດກໍເຫັນ.
ຄຶກຄັກຂະໜາດທຸກຄົນ ຂ້າງໃນນະ ປ້າ ກໍຈັດໜັກຈັດເຕັມເລີຍປີນີ້ນະ ພຸ້ນ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ຮອດຂ້າງໃນແບບ 100% ເລີຍນະ ອັນນີ້ອະ ຍັງມີ ໂອ້ ເຂົາຈັດສວນສະໜຸກຢູ່ຂ້າງໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວທຸກຄົນຢ່າລືມໄປຕິດຕາມ EP 2 ຂອງສາວໄລເດີ. ສາວໄລກະຊິຕໍ່ດ້ວຍ EP 2 ເນາະ ຄລິບຂ້າງໃນເນາະ. ອັນນີ້ສະເພາະຄລິບນີ້ສາວໄລກະຊິຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເດີທຸກຄົນ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ. ກາບສະບາຍດີ.